คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอนมะพร้าวเงินล้านมะพร้าวพารวยจันทบุรีฮิ
พบเธอที่จันทบุรี เจ้าคนดีงามนัก น่ารักน่าชังแก้มน้องนางขาวพอ ร่างก็งามไม่ขาวไม่ดำพอเหมาะ เก็บเงาะ ตั้งใจไปฝากใคร ผิว
ตำบลบ่อของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับ ถามว่าคนที่มุมานะสร้างอาชีพ แล้วก็สร้าง เงินทอง การทำกินให้มีหน้ามีตาเนี่ยถามว่ามีหลายรายไหมคำตอบมีเยอะครับแต่นี่เป็นหนึ่งในนั้น ครอบครัวแก้วดีไม่ว่าจะเป็นลุงทอกป้าเล็ก แล้วก็ลูกสาวชื่อ
หนูค่ะ
คุณหนูเนี่ยนะฮะ ช่วยกันก่อร่างสร้างตัวมา ไม่ว่าจะเป็นการค้าส่งผลไม้ในอดีตนะครับหรือประมาณยี่สิบปีมานี้มาจับเรื่องของมะพร้าว มะพร้าวคือมะพร้าวแต่จะทำยังไงให้มะพร้าวมันเป็นมากกว่ามะพร้าว และตรงนี้แหละ ก็จะทำให้เกิดภาวะการหมุนเวียนของการเงินขึ้นมา เดือนละ หลายแสนบาทนั่นคือเงินหมุนเวียนนะครับเราไม่ได้หมายความว่า หลายแสนบาท ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นกำไรไม่ใช่ เพราะทุกอย่างมีต้นทุน แต่การทำให้ทำให้บ้านบ้านหนึ่งหรือชุมชนโดยรอบเนี่ยมีเงินหลายแสนบาทหรือมีเงินเป็น ล้านล้านผ่านเข้ามาได้เนี่ย นั่นคือการมีอยู่มีกินมันก็พ้นรอดปลอดภัยนะครับเรียกว่าอยู่รอดปลอดภัยก็คือมีฐานะ มีอันจะกินขึ้นมานี่คือสิ่งที่ทั้งคู่นะครับทั้งลุงทอกป้าเล็กแล้วก็ ลูกสาวคือน้องหนูเนี่ยได้ช่วยกันทำขึ้นมา มะพร้าวหนึ่งผล นะครับ ผู้ซื้อมาสิบสามบาท ขายไปยี่สิบบาทก็มีส่วนต่างทั้งกำไรและก็การลงทุนอยู่ในนั้น แต่ว่า ทุกส่วนของมะพร้าว เขาได้นำมาแปรรูป เป็นปุ๋ยใช่ไหมฮะ เป็นปุ๋ยผสมดินผสมขี้วัวซึ่งวันนี้ชาวสวนต้องการกันมากคนปลูกอะไรต่ออะไรต้องการกันมาก กะลาของมันเอามาทำอะไรทาน
ถ่าน
เนาะ
ถ่านอัดแท่ง
ถ่านอัดแท่งส่งนอก
ใช่
น้ำของมันอาจจะเสียจะบูดเน่าเอาไปหมักไปเลยนะฮะ
ทำไอ อี เอ็ม ค่ะ
นั่นเป็นน้ำ อีเอ็ม
จุลินทรีย์มาทำปุ๋ย
ค่ะ
ว่า ถ้าถ้าส่วนไหนที่ที่มันเสียอีกมีอะไรฮะที่เอามาทำได้
มะพร้าวเน่า
มะพร้าวเน่า เอามาตากแห้ง
มะพร้าวเน่าเอาไปตากแห้งค่ะ
อ่า
เอาไปสกัดน้ำมันได้
อ่า นี่นะครับ ทุกส่วนทางมะพร้าวก้านมะพร้าวไปทำอะไรนะฮะ
การมะพร้าวทำไม่ฝาดค่ะ
อ่าต้นมะพร้าวไปทำอะไร
ทำหลังคานู่นนะคะ
อ่าอย่างนั้นคือไม้มะพร้าว
ใช่ค่ะ
อ่า ก็ถือว่าที่นี่เป็นวิมานที่เกิดจากมะพร้าว เนาะ
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่คือมะพร้าวที่
ใช่ไม้มะพร้าวเหมือนกันเนี่ยบ้านหลังใหญ่
อ่าข้างในเนาะส่วนหนึ่งมีไม้มะพร้าวอยู่อ่าก็ <laughs> นี่นี่คือวิมานมะพร้าวโดยแท้และก็มะพร้าวนี่สร้างตุงสร้างตังสร้างเงินสร้างทองสร้างฐานะและก็เศรษฐกิจในชุมชนของสังคมบริเวณนี้นะครับให้ดูดีขึ้นมะพร้าวน้องพี่มีดีกันที่ตรงไหนออกมะพร้าวไทยใช้ได้ทุกส่วนเลยจ้าตั้งแต่กินสดกะทิเนื้อน้ำงามตากิ่งก้านลำต้นลำค่าโอมะพร้าวจ๋าขอไหว้ซ้ำที จันทบุรียังเหนือเขาด้วยสิ่งนี้นะขอรับนี่แหละคือสิ่งที่เราเหนือเขาเพราะว่าคนอื่นเขาพูดพอจบก็จบไป แต่จันทบุรีหรือภาคตะวันออกของเราเนี่ยพอพูดจบแล้ว มันมีฮิใช่ไหม
ระยองฮิสั้นจัน
<laughs>
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยมะพร้าวเงินล้านจันทบุรีแต่ต้องตามต่อกันตอนต่อไปนะ <laughs> จะบอกให้
เคยนั่งอยู่ริม